ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะน้องพริมจะพาเพื่อนๆมาดูงาน Sanrio ที่ห้างค่ะแต่ว่าก่อนก่อนดูนะคะน้องพริมขอเติมพลังด้วยข้าวหอมสาลายข้าวสาลายห่อแต่ถ้าเราพอค่ะเพิ่งไปเรียนเปียโนเสร็จมาค่ะ
นี่รองเท้าคู่ใหม่ชอบไหมคะ
มีไฟด้วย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  น้องชอบค่ะ
ข้าวห่อสาหร่ายไส้อะไรคะ
ไม่มีไฟ
<laughs> เด็กจิ๋วจะกินแบบไม่มีไส้ รองเท้าแตะหนูเพิ่งซื้อไปแล้วเนี่ยนะลูก เป็นแบบมีไฟด้วยนะ
ผมจะค่ะลุยแล้วค่ะ
นั่งระบายกันอยู่นะคะหน้าเราที่
อุปกรณ์กีฬาคิตตี้ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี้นะคะตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่มแต่ว่าเจอกับเราวันนี้เราก็วันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะนอกจากจะมีกิจกรรมต่างๆนะคะที่แอลได้บอกไปแล้วค่ะอยากให้ทุกคนนะคะได้เดินที่แอลบอกนะคะใครที่ชื่นชอบเรื่องของกีฬาก็ฟินเล่นไปก็ยิ้มไปมีความสุขมากเลยว่าแผ่นโยคะของเรายังเป็นคิตตี้เลยนะคะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชื่นชอบคิตตี้นะคะอย่าพลาดเลยเด็ดขาดแล้วก็มีที่ชั่งน้ำหนักอันนี้ก็ชอบเหมือนกันอันนี้คือแบบว่าใครที่กำลังดูแลตัวเองคู่ละเท่าไหร่
รองเท้าคู่ประมาณสามร้อยบาทนะคะ
รองเท้าส้นสูงด้วย
จะเอาไปค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
หนูมีรองเท้าเยอะแล้วค่ะ
นี้คมนะคะ Central Sanrio Fair สองพันสิบหก ค่ะเป็นอีกหนึ่งงานที่ยิ่งใหญ่นะคะจากคิตตี้นะ
ได้แต่ผู้ใหญ่
หืม
คะ
กระดาษเปียกเป็น Sanrio ด้วยอ่ะ
ใครที่มางานนะคะของคิตตี้แล้วเนี่ยมี
อันเท่าไหร่อ่ะ ไม่เห็นมีราคาเลย
บ้างนะคะ
ครับ
ห้ามหยิบ
สองร้อยสี่สิบเก้าคุณแม่
ไหน
นะคะแต่ว่าอยากจะแบบเป็นแบบที่เราใส่มา
ไหน สองสี่เก้าอ่ะป้าดูราคาตรงไหน
นี่ไงครับผมสองร้อยสี่สิบเก้า
อ๋อ อ๋อ
เขียวเขียวแพ็คสามนี่แพ็คสามอ่ะครับ
ไม่ใช่ อันนี้มันแพ็คเดียว แพ็คสามเป็นแบบนี้
อ๋อ อันนี้สองร้อยสี่สิบเก้า
แล้วข้างในมีลายไหม <laughs> ถ้ามีลายจะซื้อเลยนะเนี่ย <laughs> โดนหลอก
ไปด้านหน้านิดนึงนะคะ
คุณแม่โดนหลอก
โอเค
รู้จักไหมตัวอะไรลูก
โอ้
แบดแบดค่ะ
สองคนเลยนะคะรับไปเลยค่ะเรามีลิปบาล์มกับ
แต่รู้เมื่อก่อนแม่ชอบ
หมอนข้างนะคะ
โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณเป็นลิปบาล์มกับอายแชโดว์
ก็น้ำหลายแบบ
ลิปนะคะนี่เลย
แต่ดูมันพลาสติกบางมากอ่ะ แต่ว่ามันจะมีแบบสองชั้นที่คุณแม่ชอบนะ แต่ว่าที่บ้านมันมีเยอะแบบเยอะละเนี่ย
ไหนครับ
เอาไว้ใส่วิปครีมได้ปะมาไปใส่กับช็อกโกแลตปั่น
แม่ขอพอไหมแม่ขอพอไหม
ได้แน่นอนแล้วก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะคะ
มีราคาบอกไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เห็นบอกราคาเลยอ่ะไม่รู้อ่ะ
อยากขอไปกินข้าว
นี่อะไรอ่ะ
อืม
แวะซื้อได้ไหม
อะไรอ่ะ
หมวกอาบน้ำ
เท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบเก้าบาทแพงเวอร์
มีกล้องถ่ายต้องถ่ายรูปไหมคะ
สองอันแล้วกันนะ ลายนี้ไม่สวยเอาลายลิง
งั้นไม่โอเคแล้วเหรอ
ไหน
ขอบคุณค่ะ
โอ้แคโรก็น่ารักเนาะ
โอเค
อันที่บ้านมันยืดหมดแล้วอ่ะ
น้องฝุ่นน้องฝุ่นวันนี้น้องฝุ่นได้อะไรคะไหนโชว์ของหน่อย
อุ้ยมีเป็นเจ้าน้องตะโปด้วยอ่ะ
อ๋อมีโชว์โชว์ก่อนโชว์โชว์โอ้โหดูเยอะเลยแล้ววันนี้ซื้อสินค้าอะไร
สามอันแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่จะซื้อทิชชู่เปียก ห่อละเจ็ดสิบก็ไม่แพงนะ
อ๋อของหมา ใช่ไหมคะโอเค
ใช่ไหมเอาไว้ใส่ในรถเนาะ
วันนี้เอาอะไรมา
โอเคอ่ะ
นะคะเป็นแจ็คเก็ตค่ะ
สิบสองถึงยี่สิบสองปีค่ะสามารถที่จะสมัครบัตรนะคะไวคลับด้านนี้ได้เลยนะคะก็จะมีบัตรสวยๆให้กันกับป๊อปคอร์นนะคะสามารถสมัครได้แต่ว่าถ้าอายุเกินแล้วจะสมัคร
นี่นะคะ เป็นกระเป๋าค่ะ นี่นะคะเป็น ถุงค่ะ
ไหนตรงนู้นมีอะไรอีกคะ
ไม่ได้
นี่นะคะเป็นบล็อกค่ะ
รู้สึกโชคดีมากที่ ยังสมัครได้อยู่นะ อาจจะได้
โอ้ยตรงนี้คนคนมุงกันใหญ่เลยจิ๋วคืออะไรคะตรงนี้คืออะไรคะ
จริงๆค่ะตรงนี้นะคะไม่ใช่ค่ะงานนี้ค่ะเซ็นทรัล
สอบมือครบเยอะ
Sario แฟร์สองพันสิบสี่นะคะจัดขึ้นจนถึง
แล้วเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะกูจะเอา
อ๋อเป็นพวกแฟ้มกับเด็กจิ๋ว
ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี้ แล้วก็อย่าพลาดด้วยนะคะ
เนี่ยเป็นกระเป๋า
สองพัน บาทขึ้นไปนะคะนำใบเสร็จ
แบบเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขอโทษครับ
ของเรานะคะสามารถ
กระเป๋าใบล่างที่เป็นอะไรลูกเป็นเป้อะฮะ
ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
อะไรคะ
ทุกคนเดินได้นะคะเดินเข้ามาแล้วเนี่ยต้องเก็บใบเสร็จ
นี่นะคะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋ามีแฟนเยอะมากแล้วก็ข้ามมานี่ค่ะอันนี้เป็น
นะคะ เพราะว่าเพียงแค่ช็อปครบ หนึ่งพันบาทค่ะ
กล่องดินสอค่ะ
มีสิทธิ์นะคะที่จะลุ้นรับค่ะสร้อยข้อมือนะคะประดับเพชรแท้เช่นเหล่าที่จากจูบิลี่ไดมอนด์นะคะแล้วก็รางวัลจากไดมอนด์โกรวมถึงนะคะเป็นจี้เพชรแท้ค่ะเจลตี้จากจูบิลี่นะคะอีกสี่รางวัลด้วยรางวัลเยอะมากเพียงแค่ช็อปครบทุก
ก็มีพวกติ๊กเกอร์ แล้วก็เพื่อนๆค่ะ มีนี่ค่ะ แบบ แล้วก็มีบางสีด้วยค่ะ แล้วก็
หนึ่งพัน บาทนะคะและทุกใบเสร็จของคุณสามารถนำมาร่วมกิจกรรมกันได้และถ้าเกิดว่าติดตามกันนะคะ
ผ้าเช็ดตัวเต็มเลย
สวยๆทั้งนั้นเลย
ผ้าเช็ดตัวโน
คุณแม่ชอบมากเลยนะแต่เผอิญที่บ้านไม่มีที่ใส่แล้วไง
มา โน มา
อะไรนี้ก็น่ารักเมื่อกี้มันมีลายหนึ่งอ่ะที่มันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล
มาโนมา
ให้คุณแม่ไม่ซื้อมานานมากแล้วไหมเหรอ
ใช่อันเก่าก็แข็งแข็งไปหมดแล้วอ่ะ
มา
เออเออลอง
โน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 
นี่แบทแบทเนี่ยน่ารักมากเลยซื้อไหม
ยิบลอยด้วย
น่ารักเนาะ
<laughs> ไม่
ฮะทำไมอ่ะ ไม่สวย ก็นึกว่าเหมาะกับป๊าป๊าอ๋อ
ฮะให้เราใช้อ่ะ ตลกก็เด็กจิ๋ว
ตลกแล้ว
ทำไมอ่ะสีน้ำตาลเหมาะกับผู้ชายไงจัดงานนี้
เฮ้ยป๊าป๊าน้องพิมหิวแล้ว
<laughs> อ่าไปไป
ว้า
นี่ไงแม่ซื้ออาหารมาแล้ว
โอเคค่ะเพื่อนๆก่อนจะพิมหิวมากรีบไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อ่าไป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 
ไปทางนี้ทางนี้
สั่งแคโอ